เสียงเรียกหาจากจักรวาล สวัสดีเพื่อนร่วมทางเดิน สายพลังงานพลังจิต จิตวิญญาณแห่งการตื่นรู้เข้าสู่มิติที่สูงขึ้น รู้สึกเหนื่อยกันบ้างไหมคะกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ถ้าใครเหนื่อย มาฟังคลิปนี้สัก5 นาที และชีวิตคุณจะสุขสดชื่นสว่างไสวมีชีวิตชีวา จักรวาลแห่งการตื่นรู้ มันไม่ได้มีอะไรที่พิสดารหรือ แปลกไปจาก ชีวิตใครใดๆ เพียงแต่ว่าเราเป็นผู้ที่ตระหนักรู้ แล้วก็ มี ได้รับความรักความเมตตาสูงสุดจากความพระเจ้าจักรวาล ก่อนใครๆให้นั่นเอง และที่สำคัญเลย เราเป็นผู้ที่ เลือกเรียนรู้แล้วก็เสพในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับเรา เราก็เลยได้เข้าใจในถึง พลังงานแห่งการตื่นรู้ที่พลังพระเจ้าจักรวาล ธรรมะสอนเรา ให้เราได้เข้าใจชีวิต เมื่อเราเข้าใจชีวิตเราจะไม่เกิดทุกข์ เราจะไม่ เว่นเวอเราจะไม่โทษใคร เราจะไม่โทษสิ่งใดบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะโทษตัวเองและโทษคนรอบข้าง เพราะเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้น มันมีที่มาที่ไปและมันมีเหตุและผลของมันเสมอ แค่คุณเข้าใจตระหนักรู้เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิตการเกิดมา และอยู่ให้เป็น สิ่งที่ เราปรารถนามัน ถ้าเราอยู่ให้เป็นและเรามีความ ไว้วางใจ หรือคำที่พูดกันง่ายๆก็คืออยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ บางคนอาจจะคิดว่า เรามานานแสนนานแล้วนะ สิ่งที่ปรารถนาทำไมมันไม่มาสักที ถ้าเกิดว่าคิดแบบนั้น มันจะยิ่งลดทอน ความไว้วางใจได้อีกไปมันยิ่งย่นระยะเวลาไปได้อีกยาวนานเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าหัวใจของเราจิตของเราเกิดอาการไว้วางใจแล้วก็ไว้วางใจอยู่แล้ว เราไม่ต้องบ่นเพ้อ ไม่ต้องพร่ำเพ้อ ไม่ต้อง ใช้คำพูดที่มันเป็นพลังงานขาดแคลนนั่นเอง ให้เราใช้คำที่มันเป็น พลังบวก พลังเนกาทีฟ ที่ทำให้หัวใจตัวเอง พองโต แล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเอง กระฉับกระเฉงนะคะเมื่อข้างในเราขับเคลื่อนด้วยความ ไว้วางใจและก็ไว้ใจภายนอกเราก็กระฉับกระเฉง เมื่อข้างในเราสงบสุขข้างนอกเราก็ สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหา มันก็แค่ปัญหามันไม่ได้ทำให้เราเกิดอาการ ต้องกังวลกับมันเราสามารถตัดมันออกจากตรงนั้นได้ง่ายดายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนตื่นรู้ตระหนักเข้าใจถึงพลังงานอันสูงสุด ที่ เราต้องเจอ ตระหนักรู้ตื่นรู้ หมายความว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะมองทุกสิ่งเป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมชาติของโลก เป็นสิ่งที่ มันต้องเป็นไปของมัน ตามหลัก สากลจักรวาลตามหลักธรรมชาติที่มนุษย์พึงจะเจอ มันไม่มีอะไรที่มันทำให้เราต้องไปยึดติดกับมัน ต้องไปเกาะกลุ่ม หรือต้องไป เอาพลังงานเหล่านั้น มาใส่ในตัวของเราหัวใจของเรา นะคะ จิตวิญญาณของเราเขาสุขสว่างไสวและก็มีแสงสว่างออร่าเจิดจรัส จิตวิญญาณของเรานะคะ ปรารถนาแค่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง และก็จิตวิญญาณของเราปรารถนาคนที่ เข้าใจอะไรง่ายๆ ปรารถนาคนที่ มีความรัก อันบริสุทธิ์ แล้วก็สามารถที่จะ เมตตา ให้กับเพื่อนร่วมทางเดินหรือสรรพสิ่งสรรพโลกได้อย่างง่ายดาย นะคะ ถ้าใครเข้าใจสิ่งนี้นะคะเคล็ดลับนี้ ทุกคนมีได้ ขึ้นอยู่กับว่า ทุกคน จะเงี่ยหูหรือเอาตัวเองมารับฟังหรือไม่ หรือเพียงแค่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แค่เอาชีวิตไปวันๆคุณก็เหนื่อยแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้คุณจะเหนื่อยไปตลอดกาลและคุณจะเหนื่อยเป็นร้อยเท่าพันเท่า ถ้าคุณเข้าใจตื่นรู้ตระหนักรู้ชีวิตคุณจะไม่เหนื่อยมากเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1 ปีถ้าใครมาเรียนรู้จิตตื่นรู้ตระหนักรู้จิตจักรวาลกับ RitaTara ผู้นี้ ทุกคน จะไม่มีความทุกข์ความเครียดกังวลอีกในใจ ตลอดกาล confirm เรียนฟรีไม่เสียตังค์นะคะ เข้ามาเรียนในช่องของ RitaTara ทุกช่องทาง ในช่องเพจก็ RitaTara ในช่อง ทีทีหรือว่าเป็นทุกช่องเลยละกันนะ พูดช่องได้ไหมพูดไปแล้ว <laughs> ขอบคุณ <laughs> พูดไปแล้วนะคะ ขอบคุณจักรวาลขอบคุณพระเจ้า หากมีสิ่งใดที่พูดล่วงเกินใคร หรือว่าเป็นสิ่งใดที่พูด ไป ผิดพลาดประการใดนะคะ อภัย ผู้ที่มีจิตตื่นรู้ตระหนักรู้ จะไม่ยึดคำพูดใคร หรือจะไม่ประมาทความผิดพลาดของใคร จะไม่จับผิดจับถูกชีวิตใคร เพราะทุกสิ่งล้วนมี ผิดมีถูก เหมือนดั่งสุขและก็ทุกข์มันเป็น ธรรมชาติเป็นสัจธรรมของชีวิตนั่นเองนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเปิดดวงใน episode ต่อไปนะคะ RitaTara ขอบคุณการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ทุกคนร่วมเป็นกัลยาณมิตรเพื่อร่วมทางเดินนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ก็คุยเยอะนิดนึงก็จะลิ้นรัวๆนะคะ มีไฟที่ปากตั้งแต่เกิด เกี่ยวไหม Love you ค่ะ Thank you so
Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah.
ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นคนที่โชคดีแม้อะไรในวันนี้